สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไปเจอตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นรวงข้าวนะครับ น้ำแดงผสมน้ำแดงเหมือนกับสมัยก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ กินเหล้าขาวผสมกับน้ำแดง ทีนี้รวงข้าวเขาเอาออกมาทำเป็นกระป๋องนะครับ ดูสีก่อนครับ มีความซ่านิดๆ แต่ว่า เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ตัวนี้แอลกอฮอล์แค่ 5% นะครับ อ่อน อ่อนไปนิด รสชาติเบาบาง นี่ครับ เราต้องเทสดูเทียบกับของจริงนะครับ นี่น้ำแดง เดี๋ยวผมจะลองผสมดูนะครับ ว่ามันใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ เดี๋ยวลองชิมดู นี่นะครับ ลองใส่น้ำแดงนะ เมื่อกี้เหล้าขาวไปหนึ่งช็อตนะครับ อันนี้สักสอง สองน่าจะไม่พอนะครับ สามได้ครับ น่าจะ 1 ต่อ 3 หรืออย่างน้อยนะ สาม ไม่สามก็สี่ครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันกับที่เราผสมเอง แต่ว่าก็สะดวกนะครับ รสชาติจะจืดๆ ออกหวานไปนิดนะครับ แอลกอฮอล์น่าจะนิดหน่อยเอง แค่ 5% โอเคครับ การดื่มสุราเป็นสิ่งไม่ดี อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุและการทะเลาะวิวาทได้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ